อ่ะมา
มาลองดู
ทำยังไงป้าดา
แก้ไข แก้ไขอะไร
ปิดจังซี่บ่แบบนี้บ่
เออแมน
แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้บ่
จ้า
โอ้
น่ะ
เอาวันนี้เอาปิดจังไดวันนี้ปิดอันนี้บ่โอ
เออ้ ปิดมันก็เสียบไว้มันเต็มแล้วกัน
อ
เอื
ม
อ
ก็ไม่รู้แล้วก็เสียบอันนี้อีก พร้อมกันได้
ไม่มันไม่มีสองอัน ตรวจเบิ้งนู้นใส่อยู่ในกล่องเหมือนมีบ่
มีอยู่คนเดียว
โอ้ยมันมีอุปกรณ์ นี่ไงย่าสองอันนี่เรามีหัวสองอันไหมล่ะ
เออเดี๋ยวจะไปหาอีกก่อน
เออเขาไม่ได้เอาถือมา อ๋อมันใช้ถ่านก็ได้นะย่า
ไม่มีฐานพ่อบอก
เออนี่มีถ่านพร้อมเลยนี่อ๋อถ่านใส่รีโมทเอ้ยเนาะ
โอ้ย
<laughs> ถ่านใส่รีโมท
นี่บอก
นั่นแหละย่า อืม
ชาร์จพร้อมกันเลยเพราะว่ามันจะได้แสงสว่างสองอันที่มันตอน
ประจานเลย ชาร์จพร้อมกันเลย
เสียบนี่บอก
จ้า
ไปโทรหาคอยบ้านี่
เนี่ยเราก็
ได้แล้ว
ชาร์จเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวค่อยเปิดเบิ่งกันเลย
เออ
อ้าวอันนี้มันเบิดคักบอกโอ้
ปิด
ปิด
เออปิดไว้ก่อน
โอเค เราปิดไว้เลยจะเปิด
เสร็จแล้ว
ตอนเย็นนี่ทั้งคืน
ตอนเย็นก็เปิดทั้งคืนนะคะ
รับมีดมาฆ่าเจ้ากัน
ฮะ
รับมีด
เออนั่นเด้เห็นรับมีด
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะได้เวลา พาบุญเหลือบุญรอดนะคะออกหากินแล้วไป มาตรงนี้กันนะคะ มันฝนตกให้มันกินแถวนี้ก่อน ค่อยผัดพยางค่อยหาดแล้ว
นะ
พยางค่อยผัดมันขาดแล้วสันดอก
เออ
ก็เลยไม่ได้
อยู่ในบ้านนี่แหละย่า
ให้กินแถวนี้เนาะ
เออนั่งดูอยู่ในบ้านนี่แหละให้มันกินเล็มกินไป
งาน
ให้มันกินไปเรื่อยๆ
เนมกินแถวนี้ก่อน ฝนมันก็ไม่แรงเท่าไหร่
เออ
มันพอได้อยู่
มันก็กินอยู่ เดี๋ยวเราค่อยเกี่ยวเสริม
เกี่ยวเสริมเอาเนาะ
ให้มันกินแล้วก็เกี่ยว
ไปมาเลี้ยงวัวด้วยกันเด้อ
ฝนตกลิ้นเขาก็กลางร่มนะคะเลี้ยงวัวนะคะ โอ้ มีขนาดเลย
นี่ไปเกี่ยวมองนี่ให้มันมาให้มันกินน่ะนี่ เดี๋ยวนี่เกี่ยวมองนี่หลังเฮิรนค่อยนี่
เออเออ
ดูคลิปเลี้ยงงัวให้ด้วยนะคะ FC ฝนตกลิ้น <laughs> งัวออกกินหญ้า บุญเหลือบุญรอดกินหญ้า
เนี่ยย่า FC บอกว่า ให้ถางตรงนี้เนี่ยให้มันแป้นมองเห็นคอกวัวแบบ
โอ้ตัดออกนี่บ่
เออถางพวกก็อันยาต้นมะนิดแล้วก็แต่งกิ่งชะอมเลยย่า
บ่
แต่งกิ่งชะอม
มันฝนตกลิ้นนี่แล้ว
เออมันฝนตกแล้วมันไม่ได้เฮ็ด
แล้วว่ามีดเท่าก็ไม่ได้เอามาเนาะมีดที่มันมีด้ามน่ะนะ
มันสิไม่ได้เฮ็ดไปเลยแต่เนี่ยฝนตกลิ้นนี่แล้ว
นั่นแหละฝนตกลิ้นแล้วมันก็เลยทำอะไรไม่ได้
เออเพราะว่า แต่งชะอมเนาะ
ให้ตัดต้นชะอมนั้นออกเนาะ
เออแต่งลงให้มันเตี้ยๆให้เก็บง่ายๆนะ
โอ้
ให้เก็บง่ายๆแล้วก็มองเห็นไหมถ้าเขาทางมองนั้นออกนะมันก็
มองนั้นเนาะ
เออมันก็มองเห็นเพาะโง่ได้นะ
แต่ว่ามันมีอยู่ค่ะแต่เขาไม่ได้รับมันไม่เข้าค่ะเนี่ย
อืม
มันไม่เข้าเลยได้ผ้าขี้สนิม
ถ้ามีดเขาแล้วเนาะมันจะคมดีจิบจิบเอ้ยเอากรรไกรมาตัดมันยาก
อืม ฮะ
เอากรรไกรมาตัด
กรรไกรบอกกรรไกรก็ไม่ได้เอาขึ้นมาแบบนี้
เออ กรรไกรตัดแต่งกิ่งนะ
มีตับตับออกเนาะ
เออ
ไปค่ะ
ไป
ไปเอามาเป้า บุญเหลือบุญรอดจะออกแล้ว เดี๋ยวรอป้าดาก่อน ได้เวลาออกหากินแล้ว เดี๋ยวแม่ไปเกี่ยวมาให้กิน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ ไปเดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้าให้ก่อน สองเฒ่าเลี้ยงงัว ฝนตกลีนมาเลี้ยงงัว มันจะออกกินแล้วมันห่นแล้วได้มันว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 นเลยมันจะออกเล็บยานะ ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม